สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2569 นะคะ ขึ้นเดือนใหม่ปีใหม่แล้วนะ เรามาดูกันว่าดวงชะตาปีใหม่ปี 69 เดือนมกรานี้ ในภาพรวมคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ มาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีมังกร เดือนมกราคม69 ขึ้นปีใหม่ฟ้าใหม่จะเป็นอย่างไรบ้าง ห้าถ้วย อะไรที่มันสูญเสียไปแล้ว ปล่อยผ่านนะคะ เข้าใจว่า1ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนอาจจะเจอภัยพิบัติ เนาะ โดยเฉพาะหาดใหญ่ทางภาคเหนือก็โดน หลายๆคนอาจจะตกงาน หลายๆคนอาจจะกิจการมีปัญหา หลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องความรัก หลายๆคนอาจจะเจอภัยสงครามที่เกิดขึ้นอยู่ หลายๆคนอาจจะสูญเสีย ในสิ่งที่มันไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ บางคนอาจจะทำผิดพลาดในชีวิต แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มันก็คืออะไรเดียชะตาที่คุณจะต้องเจอความสูญเสีย ความสูญเสียน่ะ มันไม่ใช่คนคนเดียวที่เจอหรอกเนาะ คนบนโลกใบเนี้ย มันเจอกันทุกคนแหละ แต่เราจะต้องลุกขึ้นมาเดินหน้าต่อค่ะ สู้ต่อเนาะ ถ้าการที่คุณมัวแต่ก้มหน้าก้มตา คิดถึงแต่อดีต คิดถึงแต่ความเศร้า คิดถึงแต่ความผิดพลาด แล้วไม่ยอมให้อภัยกับตัวเองอ่ะ ไม่ยอมลุกขึ้นมาสู้อ่ะ มันจะเป็นการปิดกั้นโอกาสในชีวิต ของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่มันผิดพลาดมาหรือสูญเสียมา อยากให้คิดเสียว่ามันเป็นบทเรียน มันเป็นประสบการณ์ชีวิต ที่คุณควรจะเอามาปรับแก้ปรับใช้ในปี ใหม่เนี้ย นับจากเดือนมกราเนี้ย ลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นสู้ใหม่ แงนหน้าขึ้นนะคะ อกผายไหล่ผึ่ง หันมามองสองถ้วยที่อยู่ข้างหลังเห็นไหม โอกาสดีๆ จังหวะชีวิตดีๆ สิ่งดีๆเนี่ยมันรอคุณอยู่นะ แต่คุณจะต้องหันมามอง หันมาคว้านะคะ เนาะ อะไรที่มันสูญเสียให้ปล่อยผ่านนะคะ The Judgment อ๋อ ปีแห่งการจบ มันจบสิ้นวิบากกรรมแล้วไง พูดง่ายๆเนี่ย มันจบแล้ว จบบททดสอบที่หนักหน่วงของคุณแล้วล่ะค่ะ มันเป็นความสูญเสียที่คุณจำจะต้องเกิด จำจะต้องเจอนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เพราะมันเป็นวิบากกรรมเก่า ของคุณเอง ทุกคนมีกรรม ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ถ้าเราไม่มีกรรมเราก็ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ถูกไหม แต่ว่ากรรมอะเราจะทำยังไงให้มันหมด แล้วให้มันไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกไงบททดสอบที่มันหนักหน่วงอะแม่หมอก็มองว่ามันจบนะ เห็นไหมคุณได้รับการตัดสินแล้วอะ คนชัยโยโหหิ้วเนี่ย จบแล้วนะคะ จบบททดสอบ จบวิบากกรรมของคุณแล้ว คุณจากนี้ไปเนี่ยคุณจะมีพลังงานชีวิตใหม่นะคะ เขาเรียกว่าเป็นเดือนแห่งการฟื้นฟูชีวิต เริ่มต้นชีวิตอีกครั้งหนึ่งเนาะ เวลา The Judgment ขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการจบวิบากกรรมแบบที่ผ่านบททดสอบมาหนักหน่วงมาก มันก็คล้ายๆกับคนที่ถูกลงโทษอยู่ในนรกภูมิจนกระทั่งลงโทษจบแล้วอะถึงเวลาประกาศผลว่าเฮ้ยหลุดพ้นจากนรกแล้วนะ คุณกำลังจะได้เกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีแล้วนะ ประมาณนี้แหละค่ะเนาะเอาเป็นว่าเป็นเดือนแห่งการได้ฟื้นฟูได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ผ่านบททดสอบจบสิ้นบททดสอบแล้วนะ3ถ้วยอะคุณมีเกณฑ์จะได้ แม่บอกว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีหุย The Star มาเลยเห็นปะ คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีเกณฑ์จะได้พบมิตรใหม่ มีเกณฑ์จะได้พบงานใหม่ อาชีพใหม่ สังคมใหม่ ถ้าคุณมีการโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยนะ คุณก็จะได้ไปสร้างบ้านใหม่ มีเกณฑ์จะจบหนี้จบสิน จบวิบากกรรมกับอริศัตรูของคุณทั้งหลายแหล่นะคะ เนาะ แต่ถ้าเป็นความผิดพลาดในชีวิตของคุณ มันเป็นอะไรที่คุณจะต้อง ปล่อยผ่านความอับเฉา ความเศร้าโศกในอดีต แล้วชีวิตคุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ The Star เนี่ยความปลอดโปร่ง ความสุขสบาย การได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดี การได้อยู่ในสถานที่ดี การได้อยู่กับผู้คนที่ดีๆ หรือหมายรวมถึงการจะได้งานใหม่ที่ดีๆ ก็เป็นได้นะ ชีวิตคุณจะสุขสบายในเดือนนี้นะแม่หมอว่าจะพบโอกาสที่ดี หลายๆคนอาจจะได้โยกย้ายไปอยู่ในที่อยู่ที่มันปลอดภัยจากภัยธรรมชาติ ด้วยปี 69 เนี่ยภัยธรรมชาติยังคงถาโถมหนักหน่วง แม่หมอว่าคุณจะได้ไปอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยแหละ ที่ที่อยู่แล้วคุณจะอยู่อย่างมีความสุขอะค่ะ Page of Swords นะ ไปที่ไหนอะคนอิจฉา คนไม่ชอบอะ อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำมะ เราไปห้ามคนไม่ให้อิจฉาเรา เราไปห้ามคนไม่ให้นินทาเราเนี่ยเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยแม้แต่พระพุทธองค์ยังไปห้ามเขาไม่ได้อะค่ะแต่เราไม่ต้องไปสนใจได้ไงเนาะ ใครที่คิดไม่ดีใครที่อิจฉาเราใครพูดไม่ดีกับเราเราอยู่เฉยๆกรรมนั้นก็สะท้อนกลับไปหาเขาอยู่ดีเนาะ ใครที่มีวิบากกรรมหลายๆคนอาจจะมีวิบากกรรมมีปัญหากับหุ้นส่วน มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้าในอดีตที่ผ่านมาจบนะคะจบ ใครที่มีอริศัตรูคุณอะมันจบนะคะ Queen of Pentacles ถ้าคุณกำลังรอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่ถ้าคุณรอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่คุณมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเงินก้อนนั้น มีเกณฑ์จะได้ปลดหนี้ปลดสินนะถ้าคุณเจอเจ้าหนี้ทวงตลอดเวลา เนาะหรือว่ามีหนี้สินมีอสังหาที่อยู่ในขั้นตอนการฟ้องร้องหรือมีคดีความก็แล้วแต่คุณจะหลุดคุณจะจบได้นะคะ การเงินการทองที่คุณรออยู่เนี่ยคุณจะได้มา คุณมีเกณฑ์นะจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแหละแม่หมอว่า ถ้าเป็นกรณีรักสามเศร้านะ ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีปัญหาอยู่กับคนเก่าอีกคนหนึ่งอยู่ปัญหานั้นจะจบเขาจะเคลียร์กับคนเก่าของเขาจบได้ นอกเสียจากว่าถ้าคุณ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วคุณไปเจอ ศัตรูที่มีอำนาจ เหนือกว่าคุณ อันนั้น แนะนำว่าให้คุณ อย่าไปต่อกรกับเขานะคะ บางครั้งนะถ้าเราพอใจในสิ่งที่เรามีเราไม่ไปแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งอะไรกับใครเนี่ย ชีวิตเราจะสุขสบายนะ มันจะไปได้สบายสบายอ่ะ การแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งตำแหน่งแข่งอยากได้นู่นแข่งอยากได้นี่แข่งแย่งคู่ครองอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่เราพยายามที่จะไปเอาในสิ่งที่ที่สุดแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะครอบครองได้ ที่สุดตายไปเราก็ครอบครองมันไม่ได้อยู่ดีไง มันจะทำให้เป็นทุกข์เสียมากกว่าเขาบอกว่าทำตัวให้สบายสบาย ทำจิตให้สบายสบายอะไรที่มันจะได้มามันก็จะได้มาอะไรที่มันจะไม่ได้ก็ปล่อยผ่าน เราไม่ต้องไปพยายามที่จะไปยื้อไปแย่งไปแข่งไปขันอะไรกับใครอะค่ะ เนาะ ถ้าคุณรอคอยข่าวสารรอคอยอะไรอยู่ก็ตาม ข่าวสารที่คุณรอคอยจะได้รับมา ถ้าคุณอยู่ในสภาวะที่อึดอัดอยู่ในสภาวะที่กดดันคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่คุณจะได้ออกจากกลุ่มคนที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดอะ กลุ่มคนที่มันมีแต่เล่มายา <laughs> เล่มายาอิจฉาหมั่นไส้แทงข้างหลังกันคุณจะได้หลุดพ้นจากตรงนั้นนะคะ The Fool มาอิสรภาพมีแต่การเริ่มต้นเนาะ Judgment นี่ก็เป็นการจบเพื่อเริ่มต้นนะ The Star นี่ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ The Fool ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยแสดงว่ามันจบบททดสอบจบวิบากกรรมแล้วจริงๆนะเราถึงจะได้หลุดพ้นจากอะไรที่มันแย่ๆในปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นปฐมฤกษ์เบิกชีวิตใหม่ที่ดีเลยนะคะสำหรับการเปิด ชะตาในเดือนมกราเนี่ย The Fool มา The Star มาจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ปลอดโปร่ง ที่มันรู้สึก สบายใจอ่ะหลายๆคนนะ อาจจะสละอำนาจ สละตำแหน่งสละหัวโขนดีกว่า คุณอาจจะทำธุรกิจที่ใหญ่โต อยู่ในหัวโขนที่มีแต่คนใส่หน้ากากเข้าหากันแล้วมันมีแต่ความทุกข์ มีแต่ความอึดอัด แต่ในปีนี้ในเดือนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณปล่อยสิ่งเหล่านั้นอ่ะ คุณไปอยู่แบบชนบทอยู่แบบชานเมืองอยู่กับเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ในอาณาจักรเล็กๆของคุณอยู่แบบสบายๆเขาเรียกว่าสภาวะจิตและพลังงานของคุณอ่ะคุณจะได้ไปอยู่ในที่ที่คุณแบบผ่อนคลายดีกว่าเนาะ ผ่อนคลายนะสบายๆหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่า ฉันจะต้องเดินหน้าแล้ว ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างกับชีวิตอะฉันอยู่ตรงจุดนี้ไม่ได้แล้ว ไพ่ก็บอกว่าอยู่ไม่ได้ ถ้าคุณอยู่ในจุดเดิมมันก็จะมีแต่ทับถมแล้วนะคะ มันไม่สามารถที่จะเติบโตได้ไม่สามารถที่จะดีกว่าเดิมได้แล้วดังนั้น หยุดในที่เดิมไปหาที่ใหม่ มันจะมีโอกาสเข้ามาอาจจะมีคนแนะนำเข้ามาอาจจะมีคน ช่วยเหลือเข้ามาหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ก็ได้ให้คุณเปิดรับโอกาสตรงนั้นนะคะแล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่หลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทาง ไปต่างถิ่นต่างแดนเลยนะคะไปทำงานหรือโยกย้ายที่อยู่ไปต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ แต่ก็ยังคงถ้าเกิดคุณไม่ยอมไปไหนเนี่ยเขาบอกว่าให้ระมัดระวังที่ของคุณอยู่เนี่ยอาจจะเจอน้ำอีกครั้งหนึ่งได้นะคะเจอน้ำภาคใต้ นะ <laughs> ระมัดระวังหน่อยเถอะจริงๆแม่หมอก็ขึ้นเฟซเตือนเนาะว่ามันเห็นมวลน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้ก็หลายๆพยากรณ์เนาะหลายๆกรมอุตุเนี่ยเขาก็ แจ้งเตือนอยู่ก็รับฟังข่าวสารสักหน่อยหนึ่งเนาะ คุณอาจจะได้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะได้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย10ไม้เท้าดูคุณจะเป็นเสาหลักของครอบครัวที่ต้องแบกรับภาระที่มันเหน็ดเหนื่อยมากเนาะ คือก็เข้าใจความรู้สึกนะคะ แต่แค่จะบอกว่า มันไม่ใช่คุณคนเดียวที่เหนื่อยตอนเนี้ยมันเหนื่อยเหมือนกันหมดอะโดยเฉพาะระดับรากหญ้านะแม่บอกว่าความเหนื่อยระดับ10เท่ากันหมด10ไม่มีหักเหนื่อยเพราะเราต้องทำงานอย่างเยอะเพื่อให้มันหมุนกับค่าใช้จ่ายได้ยิ่งถ้าคุณเป็นเสาหลักที่ต้องดูแลคนในครอบครัวมากมาย มันก็คือคุณจะล้มไม่ได้แต่ขณะเดียวกันเหมือนไพ่ก็จะบอกคุณว่าคนที่คุณแบกทั้งหลายแหละเนี่ย บางทีคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องแบกเขาก็ได้ไง ดูคุณก็ดูต้นไม้ที่คุณแบกสิมันไม่ได้มีผุมันไม่ได้มีพังอ่ะ มันสวยงามมันแข็งแรงไอ้คนแบกนี่แหละค่ะ กำลังจะแย่ <laughs> สุขภาพกำลังจะแย่ คุณลองปล่อยเขาสิเขาก็อยู่ได้นะไม้มันก็เจริญเติบโตออกดอกออกผลได้นะคะบางครั้งภาระบางอย่าง คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องแบกรับทั้งหมดนะคะ ในองค์กรถ้าคุณเห็นว่า คนเนี้ยทำงานช่วยคุณได้ก็แบ่งภาระให้เขา ในครอบครัว บุตรหลาน โตพอที่จะดูแลแบ่งเบาภาระได้แล้วนะก็แบ่งไปนะคะ ถ้าคุณเป็นคนสูงวัยเป็นคนที่กำลังจะเกษียณอายุนะคะก็ปล่อยลูกปล่อยหลานเขาได้บริหารกันเองเนาะจะดีกว่า2เหรียญ The Death มายังคงเตือนนะคะว่าถ้าใครอยู่ในที่ที่มันมีภัยพิบัติกับภัยสงครามอยู่ตรงนั้นอยู่ไม่ได้ให้คุณย้ายออกมานะคะมันอาจจะมีความตายเกิดขึ้นตายหมู่อะค่ะอีกเยอะนะคะสงครามมันยังไม่ได้จบแค่นี้มันยังจะบานปลายไปอยู่เนาะ สภาวะการเงินของคุณยังคงหมุนได้นะคะยังคงหมุนได้โอ้ย The Empress เนี่ยคุณมีเกณฑ์จะได้เจอผู้สูงศักดิ์ที่จะมาอุปถัมภ์คุณนะหรือหลายๆคนมีเกณฑ์จะได้ เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยอาจจะ ได้ไปเจอผู้สูงศักดิ์แล้วเขาก็ดึงคุณไปก็ได้หรือ ได้ทำงานกับผู้สูงศักดิ์ก็ได้หรือได้แต่งงานได้มีครอบครัวความรักครั้งใหม่กับคนที่มีฐานะร่ำรวยก็ได้นะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็มีเกณฑ์จะได้เจอเศรษฐีนีแหละค่ะเนาะ ค่ะสี่เหรียญกับ The World มาเลยแม่หมอมองว่าชีวิตของคุณกำลังจะได้ปลดพันธนาการจบสิ้นในภาระที่หนักหน่วง คุณอาจจะมีคนมาช่วยดูแลงานการของคุณนะภาระของคุณนะคะและตัวคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ได้สุขสมหวังนะคะกับคนที่คุณรักกับคนที่คุณรอคอยหรือกับคนที่คุณพูดคุยกับเขาอยู่แล้วมันมีประเด็นดราม่าหรือมันยังมีเหตุการณ์ที่ยังไม่สามารถชัดเจนหรืออยู่ร่วมกันได้แต่ในเดือนมกราเนี่ยแม่หมอมองว่าเขาน่าจะเคลียร์ปัญหาให้จบได้หรือตัวคุณเองนะคะเคลียร์ปัญหาให้จบได้เนาะดังนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ มีชีวิตคู่ที่มีความสุขได้นะ แล้วก็อาจจะได้ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนได้ด้วย ชีวิตจะสุขสมบูรณ์ในเดือนนี้นะจะมีพรั่งพร้อมทุกอย่างอ่ะ จะมีบริวารที่ดี จะมีอสังหาที่อยู่ที่สุขสบายและปลอดภัยนะคะ กิจการก็สบายสบายนะทำธุรกิจอะไรแม่หมอว่าจะไปได้ดีอ่ะ ไปได้ดีแต่พยายามทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการต่างประเทศหรืออะไรที่มันขยับขยายสู่โลกโซเชียลเยอะๆเนาะแล้วธุรกิจคุณจะดีนะคะ แต่คู่ของคุณอาจจะนิดนึงนะเป็นคนที่ขี้จุกขี้จิกขี้หึงขี้หวงสักหน่อยนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ส่วนใครที่คิดอยากจะมีบุตรมีเกณฑ์จะได้ตั้งท้องนะคะมีเกณฑ์จะตั้งท้องเนี่ย3ถ้วยก็ตั้งท้อง The Empress ก็ตั้งท้องเนี่ยเห็นป่ะเด็กโผล่มาแน่ๆละค่ะในเดือนนี้ บุตรเป็นอภิชาติบุตรนะบุตรเป็นคนที่เรียนเก่งเป็นคนที่ขยันดีด้วยนะคะ มีเกณฑ์จะได้ ถ้าคุณทำธุรกิจนะ การเงินจะเริ่มสะพัดนะคะ ในเดือนนี้ บุตรหลานของคุณก็เติบโตพอที่จะทำมาหากินได้แล้วล่ะค่ะ หรือสามารถช่วยเหลือแบ่งเบาภาระคุณได้แล้วนะคะ 8ดาบเห็นไหมคุณอย่าตรึงตัวเองเอาไว้ อย่ามัดตัวเองเอาไว้ ตอกย้ำในเรื่องของ5ถ้วยนะคะ อย่าเอาตัวเอง ผูกพันธนาการกับผู้อื่นจนตัวเองติดแงก ถ้าคุณหลุดออกมามีชีวิตเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้ คนอื่นเขาก็ ไปได้นะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นเสาหลัก แล้วถ้าคุณรู้ว่าตรงนั้นอยู่ไม่ได้ คุณก็ควรที่จะรีบหาทางออกมาจากตรงนั้นนะคะ มันจะดีกว่าเนาะ เอาเป็นว่าคุณจะหลุดพ้นจากสภาวะอึดอัด ถ้าใครที่อยู่ในสภาวะที่3คน3เรา แล้วมันหาทางจบไม่ได้ มันทุกข์ระทมขมขื่นมานานเนี่ย ในเดือนนี้จบนะคะ ต่างคนต่างไปเลย คุณสามารถที่จะ ปลดปล่อยตัวเอง ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะรู้สึกหวาดกลัว อาจจะรู้สึกต้องพึ่งพาเขาอยู่ แต่แม่หมอว่าเดือนนี้คุณรู้สึกว่าไม่จำเป็นแล้วอะ ฉันอยู่ของฉันได้ ฉันไปหาทางของฉันได้นะคะ The Wheel of Fortune คุณมีเกณฑ์จะได้อสังหา จะได้อสังหา หรือจะได้ซื้อ จะได้ขายอสังหาก้อนใหญ่นะคะ หรือถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาก็ได้ หรือมีเกณฑ์จะได้มรดกทรัพย์สินนะ ถ้าคุณเป็นหนี้เป็นสินอยู่ หนี้เครือญาติ หนี้เพื่อนฝูงก็แล้ว แต่ในเดือนมกรานี้มีเกณฑ์จะได้ขายอสังหา ปิดหนี้ปิดจบนะคะ ปิดหนี้ไม่พอนี่ทำให้คุณเป็นเศรษฐีนีได้เลย พื้นดวงของคุณแม่บอกว่าคุณอาจจะมีพื้นดวงที่เป็นเศรษฐีนีอยู่แล้ว แต่ด้วยวิบากกรรมที่คุณจะต้องผ่านบททดสอบ คือให้คุณเห็นคุณค่าของเงินนะคะแล้วก็ให้รู้จักการปล่อยวางเมื่อคุณที่ไม่มีเงิน หลังจากที่คุณเรียนรู้สิ่งเหล่านี้แล้วอ่ะ คุณก็จะได้จบวิบากกรรมตรงนั้น ความเป็นเศรษฐีของคุณก็จะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง พอมันกลับคืนมาครั้งนี้คุณจะรู้สึกว่า คุณไม่เป็นคนที่ยึดติดในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะThe Moon The Moon ใครที่โดนในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำอยู่นะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้หลุดพ้นจากอำนาจมืด หรือว่าถ้าสถานที่ที่คุณอยู่อ่ะ มันมีแต่พลังงานที่ไม่ดีเนี่ย เขาก็บอกให้คุณย้ายออกจากตรงนั้นซะนะคะ เพราะว่าพลังงานที่ไม่ดีบางทีมันปกคลุมพลังงานของคุณน่ะ มันทำให้ คุณแบบทำอะไรก็ติดขัดได้ไง ก็โยกย้ายอะค่ะ เราก็โยกย้ายออกไปเนาะ 6ไม้เท้า อ่ะ ใครที่ ลงทุนอะไรไว้ ทำกิจการอะไรไว้ จะสำเร็จผลในเดือนนี้นะคะ ใครที่จะสอบบรรจุ ใครที่จะรับราชการ ใครที่อยากจะไปเรียนต่อทำงานที่เมืองนอก ช้าๆ ได้พระเล่มงาม ยังไงก็ประสบความสำเร็จเนาะ ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ คุณจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณสั่งสมสิ่งที่คุณทำมานานนะคะ6เหรียญเห็นไหมการเงินเริ่มสะพัด การเงินสะพัด เข้ามารอบทิศคุณทำกิจการอะไรก็สะพัดเข้ามารอบทิศ ทำเสร็จแล้วเขาบอกว่ายังไงอะก็ไปทำบุญลงศพบ้างไปทำบุญเกี่ยวกับปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์ไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่นะคะเป็นการทำบุญใหญ่เนาะเอากรรมออกให้หมดเชิญอัญเชิญกรรมออกไปให้หมดหมดนะคะแล้วก็อัญเชิญบุญใหญ่มาหาคุณ <laughs> ประมาณนั้นแหละเนาะ เอาเป็นว่าแม่หมอมองว่าเดือนมกราเป็นทิศทางที่ค่อนข้างจะดีสำหรับคุณนะแต่ ที่สุดแล้วมันอยู่ที่ตัวคุณเองว่าคุณจะตัดสินใจที่จะออกจากตรงจุดตรงนั้นหรือเปล่าตัดสินใจที่จะลืมอะไรอะลืมความทุกข์ความเศร้าใจแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้หรือเปล่าถ้าคุณลุกขึ้นมาได้ชีวิตที่ดี ชีวิตที่มีความสุข ชีวิตที่มีความมั่นคงที่มั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย มันกำลังรอคุณอยู่นะคะรอให้คุณลุกขึ้นมา ทำลุกขึ้นมารับนะคะแล้วคุณจะได้มันมาเนาะเอาเป็นว่าก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะที่จะมีความกล้าหาญที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ สามารถปลดปล่อยความทุกข์ความเศร้าใจในอดีตออกไปได้นะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ